สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ พบกับผมบ้านทุ่งหนุ่มบ้านทุ่งครับพี่น้องครับ สบายสบายสไตล์หนุ่มบ้านทุ่งตามวิถีบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพ้อกันยามมื้อแลงนะครับผายาง นะครับ สมทงพี่น้องครับ เฮ็ด ข้าวปัง นะครับ อีก 3-4 ไฮ่พี่น้อง นะครับก็ฤดูกาลนี้ก็ ยากอยู่ดอกนะครับ ปีนี้หนาวพี่น้อง ปีนี้หนาวคัก นะครับ หนาวแล้วก็ เขาก็ น่าที่มีปัญหาเรื่องโรคแน่ก็พอหนุ่มบ้านทุ่งเฮ็ดปลอดสารนะพี่น้องครับเฮ็ดปลอดสาร นะครับนี่เฮ็ดข้าวปลอดสาร นะครับ ได้จาก เดือนก็กลัวเกือบ2 เดือนแล้ว นะครับ เป็นข้าวปลอดสารที่เฮ็ดไว้กินพี่น้องครับเฮ็ดไว้สีกินแล้วก็ เหลือก็แบ่งปันกัน เอาไปแลกกันแล้วก็ ไปทำบุญบางท่านก็ นะครับ เหลือก็ขายไปนะครับ แต่ มันทุ่งเฮ็ด2 รอบบ่ได้ขายนะครับ พี่น้องก็เอาไว้ให้ไก่ให้กา นะครับ เอาไว้ไปสีให้หมา นะครับ ไปสีให้หมาให้หยังไป นะครับ ให้ไก่ ให้เป็ดให้ห่านนะครับ วิธีบ้านๆพี่น้องครับ ถ้ายุคนี้สมัยนี้เขามองว่า จะต้องขายอย่างเดียว โอ้ลำบากครับพี่น้องครับ น้ำมันก็ขึ้นยางแห้งเลย นะครับ น้ำมันก็ขึ้น ราคาสูงนะครับ เศรษฐกิจก็บ่ดีเขาเกียนละ5-6 พันถึงสูงสุดพี่น้องตอนนี้ นะครับ แต่หนุ่มบ้านทุ่งเฮ็ดไปซีให้ลงทุนไปละหมื่นกว่าเนี่ยครับพี่น้อง ถ้าหวังที่เอากำไรหรือเอาทุนคืนเบิดครับ แต่หวังว่าหนึ่งเขาได้ออกกำลังกายพี่น้องครับ แล้วก็ เราได้ออกกำลังกายแล้วก็เขาได้หยังล่ะ เขาได้ เฮ็ดของไว้กินไว้ใส่แล้วพอเขาเฮ็ดเองเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการปลอดสารเขาก็มั่นใจในเรื่องของ การเอาไปบริโภคนะครับหรือเอาไปมอบคนอื่น นะครับ ก็เลยเฮ็ดไว้นะครับ ถ้าได้จะเกียนนึงก็เอาละ ตีว่าเฮ็ดเข่าเกียนละหมื่นกว่า <laughs> นะครับ ก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ถ้าได้2 เกียนนี่ก็หรูเลยนะครับกะว่าเอาไปสีไปแบ่งปันพี่น้องเขาล่ะ นะครับ แล้วก็ยัง หยอดบักอึไว้ พี่น้องครับ หยอดบักอึ ในทงนาไว้นะครับหยอดบักอึเดี๋ยวที่ให้เบิ้งต้นบักอึพี่น้องครับ นี่เห็นบ่น้อบัดนี้เนาะ นี่ครับ ฟักทองฟักทองนี่ฟักทองเห็นบ่น้อนี่เนาะ นะครับนี่ หยอดไว้นะครับกำลังขึ้นแซว นะครับ ขึ้น กำลังขึ้น ก็ เอาไว้กินนี่แหละพี่น้องครับเอาไว้กินทงน้ำมันก็ อยู่ซื่อๆเนาะนะครับเกี่ยวเขาแล้วมันก็อยู่ซื่อๆนะครับบรรยากาศดีๆ นะครับบางคนเห็นหนุ่มบ้านทุ่งผอม หลายๆคนท่วงมาผอมคักครับจาก69 70พี่น้องครับเหลือ60น้อยๆตอนเนี้ย โอ้ผอมครับผอมแน่แท้ว่าซั่นว่าแต่ได้สุขภาพเนี่ยแหละพี่น้อง นะครับได้ความแข็งแรงขึ้น นะครับได้สุขภาพ นะครับ นั่นนี่ครับบรรยากาศบ้านๆเลยพี่น้องครับเนี่ยอยู่ทงไฮ่ทงนานะครับเช้ามาก็เย็น นะครับสวนหมู มาเดี๋ยวที่สวนหมูมากางเต็นท์นะครับกางเต็นท์นอนโอ้โหตอนเช้านี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากเย็นมากนะครับ กำลังย่างไปเพื่อที่จะ เกี่ยวหญ้าให้กระต่ายพี่น้องครับ มาเกี่ยวหญ้าให้กระต่าย นะครับขุนไข่ขุนเป็ดเรียบร้อยไปแล้วนะครับอันนี้เข่า ดำแยกดำมั่งแต่ก็สิมี นะครับ สีแดงๆแน่ยังแน่ไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากเป็นกำลังใจ นะครับ ให้กันนะครับต่อสู้กันไปพี่น้องครับ เพราะว่าในเรื่องของปัญหาทุกคนมีแน่นอนครับพี่น้องครับทุกคนมีแน่นอนเรื่องของปัญหา จะมากหรือจะน้อยนะครับก็คอยแก้กันไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับ ทำอะไรก็ได้ที่เรากินได้ใช้ได้ เหลือจากนั้นก็แบ่งปันหรือเอาไปแลกกัน นะครับสุดท้ายก็ค่อยไปขายถ้าจะไปมองเรื่องกำไรหลาย เพราะว่าตอนนี้ถ้ามองเรื่องกำไรหรือว่ามองเรื่องในเรื่องของ ธุรกิจ มากๆอะเจ๊งตั้งแต่คิดแล้วครับพี่น้องครับเนาะเจ๊งตั้งแต่คิดแล้วนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เลาะคะน้าเพิ่นกระปลูกยูคาไว้เป็นแถวพี่น้อง ใส่เนื้อที่ทุกเนื้อที่ให้เป็นประโยชน์นะครับแถวนี้อันสองอันนี้เดี๋ยวก็จะเห็น บักอื้อบักฟักบักแฟงขึ้นแซวเวลานั้นเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งพี่น้องกับอาศัยตักน้ำเหมียงอยู่ข้างๆมีน้ำเหมียงแต่ว่าสิคงบ่ตลอดแรงนะครับ ก็ เป็นน้ำเหมืองที่ ใส่ได้ชั่วระยะหนึ่งนะครับ ข้างคูนะครับข้างคูพี่น้องเห็นบ่ครับเพิ่นกระปลูกไม้ไผ่ไว้กินนอพี่น้องครับเนี่ยคือวิถีบ้านๆเลย นะครับวิถีบ้านๆเลยเหลือกับปันกันพี่น้องครับ แล้วก็พอเหลือปันกันก็ หลังจากนั้นบางทีเพิ่นมาขอมันยังกระแบ่งกันไปขายกันไปก็ว่ากันไป เนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับบ่มีสาระหยังแต่ก็คิดฮอดคิดถึงกัน นะครับก็เลย มาเยี่ยมมาถามมาพูดมาคุยกันนะครับ ให้ผ่านวิกฤตแบบนี้ไปเนาะพี่น้องนะคนไทยเขาสุดยอดอยู่แล้วในเรื่องของการต่อสู้นะครับลูกพ่อหลวงเราสุดยอดแล้วในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรค นะครับเดี๋ยวจักน้อยกับไข่วัด โควิดก็สิเป็นไข้หวัด เป็นโรคประจำถิ่นของนี่แหละนะครับ แต่ช่วงนี้เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ พี่น้องครับ สบายดีนะครับ มีแรงสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสัมมะปิแซวซะ วิถีบ้านๆโดยหนุ่มบ้านทุ่งครับ สบายสบายสไตล์หนุ่มบ้านทุ่ง โชคดี มีแรงผ่านจากโควิดสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยจะด้วยอะไรก็ช่าง แต่อย่าให้ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ